แล้วก็ทางเพจมีกลุ่มนะไปเข้าร่วมกันได้นะครับมีข้อมูลข่าวสารจากที่ผมโพสต์ลงเพจอะ
ห้า ตีเลยเข้ามาเดียว
น้องๆแอดมินเขาก็จะแชร์ไปลงกลุ่มให้ สวัสดีคนดูทุกคนนะสวัสดีนะ
ไมเลิฟ
อ๋อที่เขาบอกว่าเมื่อไหร่โลกนี้จะสงบสุขเมื่อกี้คือคนที่ชื่อ My Love มั้ง เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณ10 ดวงด้วยครับผมขอบคุณครับ
อ๋อ โอเคโอเค
มีมานะ
รู้แล้วใครรู้แล้วใคร
น่าจะถึงก่อนพี่ด้วย
ขอบคุณน้องหงด้วยนะครับผมขอบคุณ ไหนเอ่ย ลงเขาลงข้างบนหมดนะ
อ้าวเฮ้ยมิตตี้นี่หว่า
นี่เลยพี่หายบอกอยู่เมื่อกี้พี่ผมได้ยินกับหู
อยู่ข้างบนด้วย
จะเอามาโอ้โหเอามีดไล่ฟันเลยโหดเหลือเกิน
ไม่มีคนโดดใหม่
Trap deployed. Half of the teams are eliminated.
แอร์ไตอยู่ข้างหน้า ไตอยู่ข้างหน้าเรา164เท้า
The safe zone is collapsing.
พี่มีฮอมามีฮอมาฮอมาเก็บโหลดฮอมาเก็บโหลด อยู่ไหนวะข้างล่างเหรอ
Airdrop has been delivered.
ข้างล่างข้างล่าง
นี่ปลาไปให้เลยหนึ่งดอก
ตามหมามา
มองไม่เห็นอะมุมไม่ได้มุมไม่ได้
เฮ้ยขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
นี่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 
Cluster strike incoming. Target locked.
เอ้าอะไรอะ
ไปเรียบร้อยเรียบร้อยตายเพราะหมาเลย
คาด
ตายเพราะหมาตายเพราะหมา
เฮ้ยมีตัวที่อยู่ข้างล่างอีก อยู่ข้างล่างนอกวงอยู่นอกวง
Trap deployed.
ต้อนเขาไว้ไม่อยากให้เขาขึ้นนะ
อยู่หน้าพี่นี่อยู่หน้าพี่อยู่หน้าพี่
เฮ้ยใคร ใครปลาแถบ
พี่ก๊อฟขึ้นเลยพี่เข้าเลยพี่ก๊อฟเข้าไม่รอเพื่อนเลย
พี่ก๊อฟแกขวาหมดแล้ว โอ้โหคนเดียวเก็บสาม
วิ่งออกขวาไปแล้วไปตรงเสาไฟฟ้าแล้ววิ่งออกขวาไปเสาไฟฟ้าแล้วอ้อมเขาอ้อมเขาอ้อมเขาอ้อมไปแล้ว
อยู่ในกล่อง
จ้าเลย
พี่ระวังข้างหน้า
ชาร์จป้อมปืนโกดป้อมปืน auto ชาร์จป้อมปืน
มีตีข้างหน้า
auto
พี่วิ่งมาแล้วเข้าวงมา
ไอตัวเมื่อกี้แน่เลย
ข้างบนบอกว่าเหียทำไม
airstrike หลังหินพี่ airstrike หลังเนิน
Cluster strike incoming. Target locked.
หนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
โดนเฉย
เนี่ยตรงแถวๆนี้ใช่ไหม
LO My Love ซ้ำไม่ได้
ตายแล้วตายแล้ว
โอ My Love ซ้ำไม่ได้
ข้างในเตานะข้างในเตาข้างในเต
อยู่
มีตรงป้อมยามเล็กซ้ายมือด้วยนะป้อมยามเล็กซ้ายมือ
โอ้ไบค์ขับเข้ามาสโนเข้ามา เอาใครบัง
หลังหินก้อนเล็ก
โทษทีพี่
โอ้ยเอ้ยโอ้ยผาย เขาเร่งรอเลย อยู่ตรงนั้นตรงข้างๆสองตัว
เฮ้ย airstrike ระวังด้วย
ตรงที่ผมเดสโมโลอ่ะมีสองตัวนะ
Trap deployed.
เหลือมันเข้าวงไปแล้วว่ะ
ตรงควางนั่นนะพี่ตรงผมอ่ะสองตัวตรงนั้นอ่ะ
หน้ากำแพงมีอยู่พี่
โอ้ เก็บได้ไหมให้
สาหัสแล้วพี่
The safe zone is collapsing.
เรียบร้อยล่วง
Only two teams left, getting close to victory.
ออกมาอีกเลย มา ระวังเขาปาระเบิดมาก่อน รุ่นอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าข้างหน้า
รอยเท้ามาแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้า มาสองตัว
นึงพี่นึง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 
โดนระเบิดโดนระเบิดตัวข้างหน้าโดนระเบิด โดนระเบิดสองตัวแล้ว
นึงพี่นึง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 พี่มานึง
โอ้ย
Buy station is currently unavailable.
พี่เอกล่วงไปแล้ววะ
ไม่ทัน
ก๊อฟพี่ก๊อฟพึ่งนะพี่ผม
ข้างหน้ามีตัวอีก
หายเขาเล่นพยาบาล เอาถอยมาก่อนมา
เขาต้องเอาพี่
ช็อตช็อตช็อตพี่หายเข้าเขาช็อตแล้ว
โอ้
ล้มล้มล้ม
เขาอยู่ติดหมา
โอ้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 
ทางซ้ายระวังซ้ายหัวเข่านะ
อยู่ติดหมา
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่
Airdrop has been delivered. Only two teams left, getting close to victory.
ทีมแล้ว
ตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัว เดียว
Ready for upgrade.
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นปั๊มก่อก่อนใจเย็นใจเย็น
ก๊อประวังก๊อประวัง ก๊อประวัง
อยู่นี่อยู่นี่พี่อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวผมล้มก็ปล่อยผมเลยเด้อ
มาแล้วเดี๋ยวรอ air strike ก๊อปอีกแป๊บเดียว air strike ได้แล้วรอแป๊บนึง
The safe zone is collapsing.
ใจเย็นจีใจเย็นใจเย็นอย่าเข้าทีละคนรอเพื่อนเข้าก่อน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ๋อนี่เขาใช้โดนเขาใช้โดน เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่เขาอยู่ตรงใต้เขาหินก้อนนี้
รอเพื่อนเข้า
หินก้อนนี้หินก้อนนี้นี่หินก้อนนี้หินก้อนนี้เลย หินก้อนเนี้ยหินก้อนนั้นแหละ
เดี๋ยวพี่ระเบิดไปเดี๋ยวพี่ระเบิด
Cluster strike incoming. Target locked.
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว นี่ไง ผมไม่ได้เล่น snipe นะบอกก่อน ดูได้แค่ระยะ50 เมตรเท่านั้นแหละ air strike อีกแล้ว บึ้มตรงไหนอะ
อ๋อเขาอยู่นู่นพี่นู่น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 หมาอยู่นู่นพี่เห็นหมาไหม
โบสถ์นู่น
เห็นหมาไหมวายโบนแล้ว
เอาโบสถ์โบสถ์เรียกแท่นโดดแท่นโดดแท่นโดดแล้วนะเขาเรียกแท่นโดด เรียกแท่นโดดแล้ว น่าจะโดดมาเข้าวง
ระเบิดแล้วพี่ท่านโดนระเบิดแล้ว
ระเบิดแล้วระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
เขาสู้กับวูฟ
บุ๊บโดนหนุ่มแล้ว
โดนตี้บุ๊กหนุย
เขาจะตายวงเอาดิ
รอรับเลยพี่ ไม่เขามีตัวพยาบาลอยู่ไง
เพราะว่าเขา ไม่
ไม่เขาต้องวิ่งอ้อมไงมันวงมันแรงมากเลยนะ
นี่ตัวไอตัวนี้อยู่นี่แล้วพี่หูแมวอยู่นี่
โอ้คุณลิงคุณ ลิง
Cluster strike incoming.
ตัวหูแมวอยู่
คุณลิงระเบิด
Locked.
สวยพี่
เฮ้ยอยากให้ตายพี่เดี๋ยวเขามีเซลล์นะพี่
ตายแล้วตายแล้ว
มีคนเกิดมี
ร้อย
มีตัวบินมีตัวบิน
คนเกิดอยู่นอกวงเห็นป่ะ
เห็นเห็น
มีคนเกิดเกาะกลาง
เห็นพี่ของผมอะ
ลงใหม่ลงใหม่
270คนเกิดของผมอะ270พี่ ตายวงกันหมดแล้ว
อ๋อตายวงหมดเลยพี่
คนลงมาตัวหนึ่งนะ
อ่ะไปข้างหน้าแล้วพี่เอ็กซ์ไปไปไป
วาง
ไอ้ข้างหลัง
อ๋อ
KS ที่น็อกอยู่ตายแล้วพี่
Airdrop.
แต่ไอตัวที่ขับรถถังอ่ะ
โอ้โหเกือบตาย <laughs> เกือบตาย
หน้าข้างหน้า
ไอตัวขับรถถังก็ KS นั่นแหละ
เฮ้ยนู่นนู่นพี่กอล์ฟพี่บนเขาเต็มเลยพี่ บนเขาเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ไปพวก
The safe zone is collapsing.
เหมือนอยู่ข้างๆผมอ่ะพี่เอ็กซ์วิ่งเข้าวงก่อน
ยิงลูกซองไม่โดนเลยพี่ทำไงดีเนี่ย ลูกซองไม่โดนเลยเลยนะ ยิงไม่โดนจริงเมื่อกี้โดนไปแต่เราไม่ตาย ไม่เล่นนานที่ลูกซองเขาแอบอยู่ไหนเนี่ยเขางูไหน
ข้างหลังนะพวกพี่ด้วยนะ
เขาออกไปจากตรงนั้นแล้วเขาออกไปจากตรงนั้นแล้ว
มันมีตัวหนึ่งมันมีตัวหนึ่งเรียกแท่นโดดอะระวังนะอาจจะอยู่บนเขาทางนู้น
อ๋อนู่นด้วยวะ
บอกว่าแล้วทำไมพี่เอ็กซ์เคลื่อนที่เร็วบอกเล่นนินจาเนี่ย
อ๋ออยู่นี่พี่อยู่ข้างใน
ข้างในเหรอ อ๋อนี่วิ่งออกมาละ
ใช่ปะวะ
บอทหรือเปล่า
อ๋อบอทไอ้มันมีตัวโกดอ่ะพี่ตัวโกดอ่ะมีตัวโกดตัวหนึ่ง
อยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าวะ หรือว่าอยู่บนป้อม
ผมว่าโอ้อยู่หลังเราปะวะพี่ ทำไมเขาแอร์ไตมาแล้วมันโดนตลอดเลย
ไอ้เสียวหลังที่เป่งวิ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 ่งไปที่เสียวหลังเลย
ไม่ใช่ทำไม air strike แม่นยังอะ
เดี๋ยวก็เจอ
ไม่อยู่แถวนี้แล้วแหละใช่เงี้ย
อ๋อนู่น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 
อ๋อเนี่ยหลังกำแพงหลังกำแพงหลังกำแพงมี
หลังกำแพงหลังกำแพง
snipe มี snipe
สวนไปไหนพี่สวนไปไหน
ระเบิดไปแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ย้ายแล้วย้ายแล้วย้ายแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
The safe zone is collapsing.
ลองลูกซองหน่อยพี่ไม่
เจ็บเจ็บไล่ออกไปแล้วพี่ ทำไมเขา air strike ได้บ่อยจังวะตีระวังนะมีสองตัวนะไม่ใช่ตัวเดียว
โอ้ยเย้ยลูก ดูแล้วดูแล้วดูแล้วพี่
ล้มไปตัวหนึ่งแล้ว
Only two teams left,
เฮ้ย
getting close to victory.
เขาบอกน็อกตัวหนึ่ง
เขาอีกตัวหนึงอยู่ไหนอ่ะเขาอยู่ไหนอีกตัวหนึงอ่ะ
มีตัวเว้ย
พี่ว่าอยู่หลังเนินนั่นแหละเชื่อพี่เดตี พี่รู้สึกได้ หน้าเองอะ
ไม่มีวะพี่
หลัง นอนหมอบเป็นงูอยู่แถวนี้เปล่านี่ไง
อุ้ยนี่ไง ตกใจหมดเลย
<laughs> นอนหมอบเป็นงู
เลือกผิดทางว่ะถ้าพี่เลือกซ้ายไปอาจจะโดนเอง
<laughs>